มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา น้อมเทวาประทานพรพระทรงศรี ร้อยดวงใจพร้อมพักสดุดี พระบารมีปกเกล้าคุ้มชาวไทย ถวายชัยร่วมใจมั่นอัญชุลี จอมกษัตริย์วงจักรีภูมิสมัย ชนมายุยิ่งยืนนานพ้นผ่านภัย พรเทพไทยบันดาลพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายฉันทานนท์วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและบุคลากร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์